ขาวหน้าพี่น้อง หมากพี่พลไหม หมากพี่พลถุงกี่บาทครับนี่ 50
ของละ3 บาท
หมากพี่พล
ไว้นี่ร้อยเจ็ดกินยางร้อยนึง
โอ้มีหอนหมากสีดาหน่อย
แม่นเขา น้อยมีค่ะ
หมากสีดาหน่อย
โอ้กินอะไรคะมาแต่เช้าจังเลย ย่านบ่ทันอันนี้เขาเบิดก้อนอันเดียวคนละนะ เบิดก้อนเดียวเขา
โอ้ย ของกินเยอะแยะมากมาย อันนี้ถุงเยอะบาทครับนี่90เป็นบ่ โซนนี้ก็จะเป็นโซน อิหยังล่ะยาย
เฮ็ดจ้ะเฮ็ดเพิงจ้ะ
ฮะ
เฮ็ดเพิงจ้ะ
เฮ็ดเพิงก็เป็นแบบนี้ลวกมากบ่
แม่น
อันนี้ก็เฮ็ดเพิงบ่
อันนี้เฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงก
ถุงเยอะบาทเลย
ถุงละ100ตัวนี้150
พร้อมแกงเลยแม่นบ่ บ่เขียบหน่อย โอ้เห็ดละโงกงามๆเลย
นี่เด้ตัวนึงแหละ
ปลาลูกคอก
งั้นเพื่อนเราย้าย
อันนี้บักหอยไอ้ หอยเดือ อันนี้แมงมันพี่น้อง อันนี้แมงมันนี่เนาะ แม่นบ่ แมงมันเนาะ
เป็นแมงมัน
โลละ80
350ครับ
บรรยากาศครับมื้อนี้ฝนตก
อันนี้ไปหนึ่งทอดนะ
ลังต่อลังต่อ
มันนี้หนูมีแต่แบ่งแล้วกัน
เนื้อสดๆพร้อมจุ
หนูลืมเอาแบ่งให้เจ้าเนาะ
เนื้อพร้อมจุครับผม
แบ่งไงจ้ะ
เฮ็ดไอ้ตับกล้วยพี่น้อง มักเซล มักเซลถุงยาบาทเนาะ
เซล20 บาทจ้า
ปาดถุงนี่จะกินเป็นเดือนมันบ่นี่ผู้เดียว
ข้าวกินนะเห็นเบิดแม่นี่
<laughs>
ตามกินเห็นเบิดนี่
ให้หลายเด้อพี่น้องเด้อถุงละ20 บาท
50กับ40เป็น90 บาท
นี่ผลไม้ตามฤดูกาล
เอา300เอาบ้าง
หมากผีพวน ปีละเทื่อ หากินปีละเทื่อหมากผีพวนนี่ บ่ได้หากินง่ายๆเด้
หลังจากนี้ว่าได้กินแล้วจ้ะพี่ควร
แม่น
กินแต่หนาฝนนี่เลยจ้ะ
คันหมดหน้าฝนแล้วบ่มีแล้วหาเขียดบ่มีเลยเนาะเขียดเนาะ
เขียดบ่มีจ้ะ
เขียดหายากแฮง
ต้องหาแถวแถวชายแดนจ้ะ
ชายแดนก็เปิด
มันอยู่
ลบกันอยู่เปิดบ่ได้อีก
น้ำยานางก็จกมาเลยแล้วก็วางไว้บนถาดเลย300เลยนะคะ อันนั้น150ค่ะถุงเล็ก150เลยนะจ๊ะ
น้องเมีย
น้องเมียค่ะ350จ้าน้องเมีย
<laughs>
เห็นละโงกเหลือง350
ถ้ามีน้องเมียลำบากเลยเนาะ มันปวด
รวม300จ้ะ
หัวหลายอย่าง
มันเห็ดชนิดเดียวกันค่ะแต่ว่าคัดสีเหลืองนะลูก
โอ้อันนี้หมากเมา หมากเมา
เจ้าขายอะไรได้150
310
400เลยนะ
ของกิน แม่ค้ามาบ่ครบครับมื้อนี้ฝนตก
นี่มุกใส่กันได้อยู่เนาะ แยกไปบอกก็จะได้แยกให้ได้
เห็ดไข่จานละ150
ขายยาก เรื่อย เห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดกอค่ะ
น้ำท่วมตลาด โอ้บักถั่วงามขนาดเลย โอ้มะขามงามขนาด
20จ้า อันนี้นอโจทย์
20 บาทเอง กินจนเมื่อยพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> หน่วยมันใหญ่เนาะ กินจนนอนเบิ่งพุ่นละ หน่อไม้พร้อมกินตัวนี้ ถุงจักบาทครับนี่หน่อไม้พร้อมกิน
50จ้า
ถุง50
ตัวเดียวเนี่ย เป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้ยุ่ง เลี้ยงดีมากของเล็ก
ส่วนนี้ก็ปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนี้ก็สิเป็นปลาร้า
แล้วว่าใจกัน
แม่บอกว่าอย่าวิ่ง
หอยปัง
เรียกว่านี่ก็มันวิ่งหลายกันนี่ก็เมา กินได้ซิมได้เด้อลูก ลูกเขายังจะปุ๊บ สองปุ๊บ ปุ๊บเดียวขันบ่ดี
หน่อไม้ปลา ปลาเมืองอุบล
ปลาจากอร่อยเลยค่ะนะป้าเปิ้งค่ะหนูอยู่ไหนล่ะ
ปลาจากเมืองอุบล
เออช่วยด้วยช่วยด้วย แต่อยู่ไหนเนาะใครได้มาตบมือต่อยกันน้องมันเนี่ย ค่ะค่ะ 3 8 24ตลอด
ติ้วกับไงวะ
ไม่มีใครช่วยตบเอง แต่เอ้ยอยู่ไหนช่วยด้วย
ลูกขาวหน้า ถุงละ50ปลาขาวถุงละ50เป็นบ่
จ้าถุงละ50 บาท
ปลาหน้างามงาม งามแห้ง
จ้ามันงามเลย 80 บาท
บรรยากาศเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่ค้าก็มาบ่ครบปานใด แม่ค้าบ่เต็มร้อยมัน มาบ่เบิด
ตามใจชอบเลย ยังบ่ครับ
อันนี้คือหมากหยังครับนี่
บักเบนได้
โอ้หมากเป็น
ขีดละ10 บาท
อันยังไงคะ ลองงามๆเลยจ้ะ
โอ้ปลางามคักว่ะ ปลาหนูอ่อนคืองามคักนี่
เห็ดกอจ้า เห็ดกอ เห็ดดินเห็ดกอจ้า เห็ดกอเห็ดดินเห็ดเถาไข่จ้าจานละ100ไปแกงค่ะแซ่บหอมๆจ้าปลาไหล150ปลากด225
มื้อนี้ตลาด บรรยากาศตลาดลาวบางบอนครับพี่น้อง แม่ค้าครับมาบ่ครบฝนตกครับผม ก็คึกคักเริ่มคึกคักแล้วครับผมช่วงเช้าๆไปแล้วครับคลิปนี้ จะได้กับฝากติดตามบ่าวปู สะออนอิสานแม่น้ำในเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ